เฮี้ยนหนักเรื่องสะเทือนขวัญจากปากทหารไทย ต้องเจอผีทหารเขมร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแนวชายป่าตามตะเข็บชายแดนกัมพูชาถึงได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่ดุและเฮี้ยนที่สุด แห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงฝีเท้าหนักๆของกลุ่มคนที่เดินเท้ากันเป็นขบวนในยามวิกาล ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กลิ่นคาวเลือดที่ลอยคลุ้งมากับสายลมหนาว และดวงตาคู่สีแดงก่ำที่จ้องมองคุณจากความมืดหลังพุ่มไม้ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือประสบการณ์จริงของเหล่าทหารกล้าที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ตกค้างจากสงคราม ความแค้นและมนต์ดำ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคลิปนี้เราจะพาคุณเดินเท้า เข้าสู่ดินแดนต้องคำสาป ที่ซึ่งคนเป็นและคนตายอยู่ห่างกันเพียงแค่ลมหายใจกั้น เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในความลี้ลับ ของประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าขานที่ยังคงมีลมหายใจ เรื่องราวของวิญญาณทหารเขมรและอาถรรพ์แนวชายแดน ในเรื่องนี้เราไม่ได้จะพาคุณไปฟังเรื่องผี หรือความบันเทิงเพียงอย่างเดียว แต่เราจะพาคุณไปสำรวจรอยต่อของแผ่นดิน ที่ซึ่งประวัติศาสตร์แห่งความขัดแย้ง ความเจ็บปวด และศาสตร์มืด ที่ทิ้งรอยเอาไว้อย่างฝังลึก จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะประสบการณ์ตรงจากทหารพรานและชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ป่าแถบนี้มีเจ้าของ และเจ้าของเหล่านั้นจะยังคงทำหน้าที่ลาดตระเวนอยู่ แม้ร่างกายจะสูญสลายไปนานแล้วก็ตาม หากพูดถึงแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลายคนอาจนึกถึงเส้นแบ่งเขตแดนทางภูมิศาสตร์ หรือจุดผ่านแดนเพื่อการค้าขาย แต่ในอีกมิติหนึ่ง ที่นี่คือสมรภูมิเลือดที่ทับซ้อนกันมานับร้อยนับพันปี ตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอมโบราณ สงครามแย่งชิงดินแดนในยุคกรุงศรีอยุธยา มาจนถึงยุคสงครามเย็น และยุคเขมรแดง การสู้รบในแต่ละยุคสมัย ได้ทิ้งซากศพของผู้คนนับไม่ถ้วน ไว้ใต้ผืนดินแห่งนี้ โดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์ไม่สงบในกัมพูชา ที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และการอพยพครั้งใหญ่ พื้นที่ป่าทึบตามแนวเขาพนมดงรัก และตะเข็บชายแดนจังหวัดสุรินทร์ สระแก้ว ไปจนถึงอุบลราชธานี จึงเปรียบเสมือนสุสานใหญ่ที่ไร้ป้ายชื่อ และเชื่อกันว่าจิตวิญญาณของผู้ตายโหง หรือตายด้วยความอาฆาตแค้น ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน เรื่องราวแรกที่เราต้องพูดถึง คือบรรยากาศของป่าแนวชายแดนที่แตกต่างจากป่าทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ทหารใหม่ที่เพิ่งถูกส่งไปประจำการ มักจะสัมผัสได้ถึงความกดดันบางอย่างตั้งแต่วันแรก มันไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่มันคือความรู้สึก เหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา จากทุกทิศทาง มีเรื่องเล่าจากอดีตทหารพรานท่านหนึ่งที่เล่าว่าในคืนเดือนมืด ขณะที่เขากำลังยืนเวรอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าทึบ จู่ๆเสียงนกและแมลงกลางคืนที่เคยระงมก็เงียบหายไปดื้อๆ บรรยากาศรอบตัวเย็นยะเยือกขึ้นมาเฉียบพลัน และสิ่งที่ตามมาคือกลิ่นสาบสางที่รุนแรง ไม่ใช่กลิ่นของสัตว์ป่า แต่เป็นกลิ่นเหมือนเสื้อผ้าเก่า ที่หมักหมมสะสมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ ลอยมาแตะจมูก ความรู้สึกขนลุกชันที่เกิดขึ้นโดยไร้สาเหตุ นั่นเป็นสัญญาณเตือนภัยตามสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ ที่บอกว่าเราไม่ได้อยู่ลำพัง ทหารพรานเหล่านั้นเล่าต่อว่า เขาพยายามเพ่งสายตาออกไปฝ่าความมืด และสิ่งที่เขาเห็นล่างท่ามกลางหมอกจางๆ คือเงาตะคุ่มที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มากันเป็นกลุ่ม ยืนนิ่งอยู่หลังแนวต้นไม้ใหญ่ห่างออกไปไม่ถึง ยี่สิบ เมตร ลักษณะเงาเหล่านั้นดูทะมึนและน่าเกรงขาม รูปร่างสูงใหญ่กว่าคนไทยทั่วไป และที่สำคัญคือ ทุกคนสวมใส่เครื่องแบบที่ดูแปลกตา คล้ายกับชุดทหารเก่าขาดรุ่งริ่ง และมีผ้าพันคอสีแดงคาดอยู่ที่คอหรือโพกศีรษะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทหารตามแนวชายแดนรู้ดีว่า นั่นคือลักษณะการแต่งกายของทหารเขมรแดง หรือกองกำลังในอดีต เมื่อเราย้อนกลับไปมองบริบททางประวัติศาสตร์ สิ่งที่ทหารพรานท่านนี้พบเจอ อาจไม่ใช่เรื่องอุปทาน พื้นที่ตลอดแนวชายแดนนี้ เคยเป็นเส้นทางเดินทัพและเส้นทางหลบหนีที่สำคัญ ในช่วงยุคทุ่งสังหาร มีผู้คนจำนวนมหาศาลต้องล้มตายจากการเหยียบกับระเบิด และถูกซุ่มโจมตีหรือการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บ และความอดอยาก ร่างกายของผู้เข้าทับถมกัน อยู่ใต้ใบไม้และผิวดิน โดยไม่มีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ถูกต้องตามความเชื่อของคนในพื้นที่ จิตวิญญาณเหล่านี้จึงกลายเป็นสัมภเวสีหรือผีตายโหงที่ยังยึดติดกับหน้าที่และความเจ็บปวดก่อนตาย พวกเขายังคงคิดว่าตนเองกำลังทำสงคราม ยังคงลาดตระเวน และยังคงหวนแหนพื้นที่แห่งนี้อย่างดุร้าย ความน่ากลัวของวิญญาณทหารเขมร ไม่ได้มีแค่การปรากฏตัวให้เห็นเป็นเงาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเสียงที่สร้างความหลอนประสาทให้กับผู้ที่ได้ยิน มีเรื่องเล่าจากฐานปฏิบัติการแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงในทุกๆคืนวันพระ หรือคืนที่อากาศชื้นแฉะ ทหารยามมักจะได้ยินเสียงคล้ายกับการเดินสวนสนามหรือเสียงรองเท้าคอมแบทจำนวนมาก ย่ำลงใบไม้แห้งอย่างพร้อมเพรียงกัน เสียงนั้นดังมาจากหุบเขาเบื้องล่าง และค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนฟังดูเหมือนว่ามีกองทัพนับร้อยกำลังโอบล้อมฐานที่มั่นอยู่ แต่เมื่อส่องไฟฉายหรือกล้องตรวจการออกไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า และความมืดมิด นอกเหนือจากเสียงเดินเท้าแล้ว เสียงวิทยุสื่อสารเก่าๆ ก็เป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่เล่าขานกันหนาหู บางครั้งวิทยุสื่อสารของทหารไทย ที่เปิดสแตนบายไว้จู่ๆก็มีเสียงแทรกเข้ามา เป็นเสียงซ่ายาวๆสลับกับเสียงพูดคุยในภาษาเขมร ที่ฟังดูเกรี้ยวกราดและร้อนรน น้ำเสียงนั้นดูเหมือนกำลังสั่งการหรือตะโกนตอบโต้กัน ท่ามกลางสถานการณ์รบ ทั้งที่ในคลื่นความถี่นั้นไม่มีใครใช้งานอยู่ และบริเวณนั้นก็ไม่มีสัญญาณวิทยุจากฝั่งเพื่อนบ้าน ที่แรงพอจะแทรกเข้ามาได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารอาจมองว่าเป็นคลื่นรบกวน แต่สำหรับคนที่อยู่หน้างาน พวกเขารู้ดีว่ามันคือเสียงจากอดีต ที่ยังคงดังก้องอยู่ในมิติที่ซ้อนทับกัน การเผชิญหน้ากับวิญญาณเหล่านี้ มักจะทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีการล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่หวงห้าม หรือพื้นที่เคยเป็นสมรภูมิเดือดในอดีต มีกรณีศึกษาของชุดลาดตระเวนระยะไกล ที่ได้เดินเท้าเข้าไปในป่าลึกเพื่อสำรวจหลักเขตแดนเก่า ในระหว่างที่พักแรมค้างคืนป่า ซึ่งเป็นจุดที่เชื่อกันว่าเป็นฐานเก่าของทหารเขมรแดง ทหารหลายนายเริ่มมีอาการแปลกๆ บางคนฝันเห็นภาพเดียวกัน คือเห็นภาพการต่อสู้ที่โหดร้าย เห็นภาพคนถูกตัดคอ หรือเห็นทหารร่างยักษ์เดินเข้ามาในเต็นท์ แล้วนั่งทับหน้าอกจนหายใจไม่ออก ซึ่งอาการนี้เรามักเรียกว่าผีอำ แต่ในบริบทนี้มันดูเหมือนการคุกคามจากเจ้าที่เจ้าทางมากกว่า ความเฮี้ยนของป่าแถบนี้ไม่ได้มาจากแค่จำนวนคนตาย แต่ยังมาจากวิชาอาคมและไสยศาสตร์ที่ผูกพันกับความเชื่อของคนเขมร มาอย่างยาวนาน เป็นที่ทราบกันดีว่าวิชาไสยเวทของเขมรนั้นมีความเข้มขลังและดุดัน ทหารในอดีตมักจะมีการสักยันต์ลงคาถาอาคม หรือพกเครื่องรางของขลัง เพื่อความอยู่ยงคงกระพัน เชื่อกันว่าเมื่อคนที่มีวิชาเหล่านี้เสียชีวิตลง จิตของพวกเขาจะมีความแข็งกล้ามากกว่าวิญญาณทั่วไป และอาคมเหล่านั้นจะยังคงคุ้มครองร่างหรือวิญญาณของพวกเขาอยู่ ทำให้กลายเป็นภูตผีที่มีอิทธิฤทธิ์มาก หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผีตายโหงตายพราย ซึ่งยากต่อการไปผุดไปเกิด เรื่องเล่าที่สยองขวัญที่สุดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตำนานทหารหัวขาดหรือกองพันปีศาจไร้หัว เรื่องนี้ได้รับการบอกเล่าจากชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าและหลงทางเข้าไปในหุบเขาลึก พวกเขาเล่าว่าในคืนที่หลงป่านั้น ได้พบกับกลุ่มทหารสวมชุดสีเขียวขี้ม้าเก่าขาด เดินเรียงแถวผ่านไปอย่างเงียบเชียบ แต่สิ่งที่ทำให้เข่าอ่อนจนแทบก้าวขาไม่ออก คือร่างเหล่านั้นไม่มีศีรษะ หรือบางร่างก็หิ้วศีรษะของตัวเองไว้ในมือ ภาพที่เห็นมันชัดเจนจนเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เพราะพวกเขาได้ยินเสียงหายใจฝืดฟาด เป็นเสียงเนื้อกระทบกันอย่างชัดเจน ตำนานนี้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์การรบในสมัยก่อน ที่การตัดศีรษะศัตรูถือเป็นการข่มขวัญ และการทำลายดวงวิญญาณไม่ให้ไปผุดไปเกิด การที่วิญญาณเหล่านี้ยังคงปรากฏกายในสภาพที่น่าเวทนาเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นถึงบ่วงกรรมและความยึดติดที่รุนแรง พวกเขายังคงติดอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต วนเวียนทำหน้าที่เดิมซ้ำๆในสภาพร่างกายที่พิการและเจ็บปวด การพบเห็นกองทัพผีหัวขาด จึงมักถือเป็นลางร้าย หรือเป็นสัญญาณเตือนว่าผู้ที่พบเห็นกำลังรุกล้ำเข้าไปในเขตแดนที่ไม่ควรจะเข้าไป ไม่ใช่แค่ทหารหรือชาวบ้านเท่านั้น ที่สัมผัสได้ พระธุดงค์ที่จาริกแสวงบุญตามป่าเขาแนวชายแดนก็มักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการลองดีของเจ้าป่าเจ้าเขา หรือวิญญาณทหารเขมรเหล่านี้เช่นกัน มีเรื่องเล่าของหลวงพ่อท่านหนึ่ง ที่ไปปักกรดภาวนาอยู่บริเวณปราสาทหินร้างใกล้ชายแดน ในคืนแรกท่านถูกรบกวนด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน และเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวรอบทิศทาง คล้ายกับว่าท่านกำลังนั่งอยู่กลางสนามรบ ท่านเล่าว่าวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อขอส่วนบุญในทีแรก แต่มาเพื่อขับไล่ด้วยความเกรี้ยวกราด เพราะพวกเขาคิดว่าท่านเป็นผู้บุกรุก การต่อสู้ทางจิตวิญญาณจึงเกิดขึ้น พระธุดงค์ต้องใช้พลังแห่งความเมตตาธรรม และการแผ่ส่วนกุศลอย่างหนัก เพื่อสื่อสารให้วิญญาณเหล่านั้น รับรู้ว่าสงครามได้จบลงแล้ว และท่านมาดีไม่ได้มาร้าย ต้องใช้เวลาหลายคืนกว่าที่เสียงเหล่านั้นจะสงบลง และเปลี่ยนเป็นมาปรากฏกายในนิมิตเพื่อขอความช่วยเหลือ หลายตนอยู่ในสภาพที่หิวโหยผอมโซ และทุกข์ทรมานจากบาดแผลฉกรรจ์ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความดุร้ายเพียงใด แต่ลึกๆแล้วดวงวิญญาณเหล่านี้ ก็ยังคงต้องการปลดปล่อยจากความทุกข์ที่ยาวนาน อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของวัตถุอาถรรพ์ที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ บ่อยครั้งที่มีการขุดพบโครงกระดูก พร้อมกับอาวุธปืน มีด ดาบ หรือเครื่องรางของขลัง หากใครที่รู้เท่าไม่ถึงการ หยิบฉวยสิ่งของเหล่านั้นกลับไปบ้าน มักจะพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่หาคำอธิบายไม่ได้ เช่นอาการเจ็บป่วยกระทันหัน การเห็นเงาดำเดินไปมาในบ้าน หรือการฝันเห็นเจ้าของเดิมมาทวงของคืน ด้วยความโกรธแค้น มีกรณีจริงของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แอบเข้าไปสำรวจบังเกอร์เก่า แล้วหยิบเอาหมวกเหล็กทหารกลับมาเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนในกลุ่มเริ่มประสบอุบัติเหตุทีละคน และคนที่เอาหมวกไปก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปก้าวร้าว และพูดภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง อาการของการถูกวิญญาณเข้าแทรก หรือที่เรียกว่าโดนของจากแนวชายแดนนั้น มักจะมีลักษณะเฉพาะตัวผู้ป่วย มักจะมีแววตาที่แข็งกร้าว เปลี่ยนเป็นคนละคน และมักจะบ่นพึมพำถึงเรื่องการรบ การฆ่าฟัน หรือแสดงท่าทางหวาดกลัวเหมือนคนหนีตาย การรักษาด้วยวิธีการทางแพทย์แผนปัจจุบัน มักหาสาเหตุไม่พบ จนต้องพึ่งพาครูบาอาจารย์ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า มาช่วยทำพิธีถอนของ ซึ่งบ่อยครั้งพบว่าเป็นวิญญาณทหารเขมร ที่ติดตามวัตถุอาถรรพ์นั้นมา เพื่อทวงของรักของหวง หรือเพื่อหาตัวตายตัวแทน เมื่อพูดถึงการหาตัวตายตัวแทนแนวป่าชายแดนบางจุด มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุหรือการเสียชีวิตที่ผิดปกติ ชาวบ้านในพื้นที่มักจะมีข้อห้าม หรือกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดในการเข้าป่า เช่นห้ามผิวปากตอนกลางคืน ห้ามทักเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อ หรือห้ามถ่ายปัสสาวะรดจอมปลวก หรือต้นไม้ใหญ่ กฎเหล่านี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากบทเรียนราคาแพงในอดีต มีเรื่องเล่าของพรานป่าที่ละเมิดกฎเหล่านี้ด้วยความคึกคะนอง แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อมีการออกตามหาก็พบศพในสภาพที่ดูเหมือนหลงทาง จนขาดใจตาย ทั้งที่พื้นที่นั้นเป็นป่าโปร่ง ที่เดินไม่ยากหรือบางรายก็พบศพในสภาพที่เหมือนถูกสัตว์ร้ายทำร้าย แต่ไม่มีรอยเท้าสัตว์ป่าอยู่รอบๆ ความลึกลับของป่าอาถรรพ์ยังเชื่อมโยงไปถึงตำนานของสัตว์สมิง หรือเสือสมิง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของหมอผีชาวเขมร ที่กลายร่างเป็นเสือเพื่อล่าเหยื่อ ทหารลาดตระเวนมักจะได้คำเตือนว่า หากเจอเสือที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ และแววตาดูเหมือนคนให้รีบถอยห่าง และห้ามยิงเด็ดขาดเพราะกระสุนปืนธรรมดาไม่สามารถทำอันตรายพวกมันได้ และอาจเป็นการเปิดทางให้มันเข้ามาทำร้ายได้ง่ายขึ้น เรื่องเล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวที่ฝังรากลึก และความเชื่อว่าป่าแนวชายแดนนี้เต็มไปด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึง กลับมาที่เรื่องราวในค่ายทหารกันบ้าง มีเรื่องเล่าหนึ่งที่โด่งดังมากในหมู่ทหารเกณฑ์ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปประจำการ คือเรื่องของกองร้อย พี่บังเกอร์ เรื่องมีอยู่ว่าในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่มีประวัติการสู้รบอย่างหนัก มีบังเกอร์จุดหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ ยามคนเดียว เพราะมักจะมีทหารรุ่นพี่ที่เสียชีวิตไปแล้ว มาปรากฏตัวให้เห็นเพื่อช่วยเข้าเวร บางครั้งทหารใหม่ที่ไม่รู้เรื่องราว ตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นมีทหารอีกคนนั่งเฝ้าระวังภัยให้อย่างเข้มแข็งก็อุ่นใจ และนอนต่อ แต่พอรุ่งเช้าตื่นมาถามเพื่อนๆกลับพบว่าไม่มีใครจัดเวรให้มาอยู่ตรงนั้น และลักษณะของทหารคนที่เห็น ก็ตรงกับรูปถ่ายของทหารที่พลีชีพไปเมื่อหลายปีก่อน เหตุการณ์นี้อาจฟังดูอบอุ่นใจ แต่วิญญาณรุ่นพี่ยังคงห่วงใยรุ่นน้อง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงพันธสัญญาทางใจที่รุนแรง ทหารเหล่านั้นตายพร้อมกันนาทีที่จิตสุดท้ายของพวกเขายังคงผูกติดอยู่กับปกป้องอธิปไตย ไม่ได้รับรู้ว่าเวลาได้ล่วงเลยไปแล้ว พวกเขายังคงติดอยู่ในห้วงเวลาของสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่า การได้เห็นพวกเขายังคงทำหน้าที่จึงเป็นเรื่องที่น่าศรัทธาและน่าเศร้าใจในเวลาเดียวกัน มันตอกย้ำว่าสงครามไม่เคยจบลงอย่างแท้จริงในโลกวิญญาณ อีกหนึ่งรูปแบบความเฮี้ยนที่พบเจอได้บ่อยคือการปรากฏตัวในรูปแบบของกลิ่นธูปและเสียงสวดภาษาแปลกๆในยามวิกาล ตามฐานปฏิบัติการที่ตั้งอยู่กับวัดร้างหรือเทวสถานเก่า ทหารหลายนายเล่าว่าในคืนวันพระใหญ่ มักจะได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ฟังดูเยือกเย็นและทรงพลัง ดังลอยมาตามลม เสียงนั้นไม่ได้ทำให้จิตใจสงบ แต่กลับทำให้รู้สึกขนลุกซู่และหวาดหวั่น บางคนเชื่อว่าเป็นเสียงสวดบูชายัญของหมอผีโบราณ หรือเป็นการชุมนุมของเหล่าวิญญาณเพื่อประกอบพิธีกรรมบางอย่าง ที่ไม่ใช่พุทธคุณ เรื่องราวเหล่านี้สอดคล้องกับความเชื่อเรื่องเมืองลับแล หรือมิติทับซ้อน ชาวบ้านเชื่อว่าแนวชายแดนบางจุด เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณหรือเมืองที่สาบสูญ การได้ยินเสียงดนตรีไทยเดิม เสียงมโหรี หรือเสียงงานรื่นเริงกลางป่าลึกในเวลากลางคืน เป็นสัญญาณว่าประตูมิตินั้นกำลังเปิดออก และหากใครเผลอเดินตามเสียงนั้นไป อาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เหมือนกับเรื่องเล่าคนหายที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่แถบนี้ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจจากบันทึกของนายทหารท่านหนึ่ง ที่เคยไปปฏิบัติราชการลับ ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ในคืนเดือนมืดที่ฝนตกพรำๆขณะที่กำลังซุ่มโป่งเฝ้าระวังการลักลอบข้ามแดน และลูกน้องเห็นกลุ่มแสงไฟดวงเล็กๆลอยวิบวับอยู่บนยอดไม้ เคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็ว และเป็นระเบียบ ตอนแรกคิดว่าเป็นแสงไฟฉายของฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อสังเกตดีๆ แสงเหล่านั้นไม่มีลำแสงพุ่งออกมา แต่เป็นดวงไฟสีเขียวนวลที่ลอยได้เอง ชาวบ้านเรียกสิ่งนี้ว่าผีโพรง หรือดวงวิญญาณทหารเฝ้าทรัพย์ที่คอยลาดตระเวนดูแลทรัพย์สมบัติที่ถูกฝังไว้ในป่า หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซ่อนไว้ ความเชื่อเรื่องสมบัติและอาวุธที่ถูกซ่อนไว้ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วิญญาณเหล่านี้ยังคงหวนแหนพื้นที่ มีนักล่าสมบัติหรือคนโลภจำนวนมาก ที่พยายามเข้าไปขุดหาของมีค่า ตามลายแทงหรือคำบอกเล่า แต่ส่วนใหญ่มักจะมีจุดจบที่ไม่สวยงาม บ้างก็กลับออกมาด้วยอาการเสียสติ บ้างก็เจ็บป่วยเรื้อรัง หรือบางรายก็หายสาบสูญไปในป่า เชื่อกันว่าต้องมีการขอขมาและทำพิธีให้ถูกต้อง จึงจะสามารถนำของเหล่านั้นออกมาได้ หรือทางที่ดีที่สุดคืออย่าไปยุ่งกับมัน เพราะเจ้าของเขายังคงเฝ้าดูอยู่ทุกฝีก้าว ความน่าสะพรึงกลัวยังแฝงมากับธรรมชาติที่ดูเหมือนปกติ ต้นไม้ใหญ่บางต้นในป่าชายแดนถูกเล่าขานว่า เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย ทหารพรานจะรู้กันดีว่าห้ามไปนอนพักหรือปัสสาวะรดต้นไม้ที่มีผ้าแพรสีผูกไว้ หรือต้นไม้ที่มีลักษณะผิดธรรมชาติ เช่น มีปุ่มปมคล้ายหน้าคน หรือมียางสีแดงเหมือนเลือดไหลออกมา มีเรื่องเล่าของทหารหนุ่มที่เผลอไปใช้มีดฟันกิ่งไม้ใหญ่ เพื่อเคลียร์พื้นที่ตั้งเต็นท์ คืนนั้นเขาฝันเห็นชายร่างยักษ์ผิวดำมายืน ชี้หน้าด่าด้วยภาษาเขมร และรุ่งเช้าเขาก็ล้มป่วยด้วยไข้ป่าอย่างรุนแรง จนต้องหามส่งโรงพยาบาล อาการนี้ชาวบ้านเรียกว่าขีด หรือการทำผิดผีป่า เรื่องของลมเพลมพัดก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังในพื้นที่นี้ ในช่วงเวลาโพล้เพล้หรือหัวค่ำ ผู้เฒ่าผู้แก่จะเตือนลูกหลานไม่ให้ตากผ้าไว้นอกบ้าน หรือไม่ให้ออกไปเดินในที่โล่งแจ้ง เพราะเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่หมอผีปล่อยของ หรือวิญญาณร้ายออกหากิน หากใครดวงตกหรือจิตอ่อนของเหล่านั้น อาจจะเข้าตัวได้ อาการของผู้ที่โดนลมเพลมพัดมักจะปวดเมื่อยตามหัวโดยหาสาเหตุไม่ได้ มีรอยฟกช้ำดำเขียวขึ้นตามร่างกาย คล้ายรอยหยิก หรือรู้สึกร้อนรุ่มเหมือนมีไฟเผาอยู่ข้างใน เราจะขยับเข้ามาสู่เรื่องราวที่ใกล้ตัวมากขึ้น กับประสบการณ์ของชาวบ้านตามแนวชายแดน ชีวิตของพวกเขาต้องอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกหมู่บ้านจะมีศาลปู่ตาหรือศาลเจ้าที่ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เพื่อขอให้ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย จากวิญญาณร้ายที่มาจากฝั่งตรงข้าม ในวันพระหรือวันสำคัญทางประเพณี ชาวบ้านจะมีการเลี้ยงผีตาแหกหรือผีบรรพบุรุษ เพื่อเสริมสร้างเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณแก่ชุมชน แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเหตุการณ์ที่วิญญาณทหารเขมรเข้ามารบกวนชาวบ้านอยู่เนืองๆ เช่นหมาในหมู่บ้านหอนรับกันเป็นทอดๆตลอดทั้งคืน โดยไม่มีสาเหตุ เด็กเล็กร้องไห้จ้าอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย และชี้ไปที่ความว่างเปล่าหรือเสียงเคาะประตูบ้านในยามวิกาล ที่เมื่อเปิดออกไปแล้วไม่พบใคร สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องยืนยันว่า สงครามจิตวิญญาณยังคงดำเนินอยู่ และเส้นแบ่งเขตแดนของมนุษย์ไม่สามารถกั้นขวางการเดินทางของโลกวิญญาณได้ ในส่วนลึกของป่าดงดิบ ยังมีเรื่องราวของกับดักวิญญาณที่น่ากลัวยิ่งกว่ากับระเบิดจริง พื้นที่บางแห่งเต็มไปด้วยกับระเบิดที่ยังไม่กู้ ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไป ยิ่งทำให้พื้นที่นั้นรกร้างและวังเวง เหมาะแก่การเป็นที่พำนักของภูตผี มีเรื่องเล่าว่าวิญญาณร้ายจะใช้วิธีการล่อลวง ให้คนเดินหลงเข้าไปในดงระเบิดจนเหยียบกับระเบิดเสียชีวิต เพื่อที่จะได้มีตัวตายตัวแทนเฝ้าที่แทนตน นี่คือความอำมหิตของผีตายโหง ที่ต้องการปล่อยตัวเองด้วย การดึงคนอื่นเข้าไปแทน เรื่องเหล่านี้ทำให้ทหารชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังเป็นทวีคูณ ไม่เพียงจะต้องระวังกลไกของระเบิด แต่ยังต้องมีสติและจิตที่เข้มแข็งเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางของภาพลวงตา มีเจ้าหน้าที่หลายท่านพกพระเครื่องหรือเครื่องรางติดตัวไว้เสมอ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและป้องกันสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น เมื่อพูดถึงการประทะกันในอดีต มีสมรภูมิหนึ่งที่เป็นที่กล่าวขานถึงความดุร้ายของวิญญาณมากที่สุดคือบริเวณช่องบก หรือสมรภูมิช่องบก ที่นี่เคยมีการสู้รบที่ยืดเยื้อและรุนแรง มีทหารเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทั้งสองฝ่าย พื้นที่บริเวณนี้จึงเต็มไปด้วยร่องรอยของสงคราม และพลังงานด้านลบที่หนาแน่น ทหารที่ไปประจำการที่นี่ มักจะเจอดีกันแทบทุกราย ไม่ว่าจะเป็นการถูกดึงขาขณะนอนหลับ การเห็นเงาดำๆนั่งทับหน้าอกหรือการได้ยินเสียงร้องโหยหวนขอชีวิตดังระงมไปทั่วหุบเขาความเฮี้ยนของช่องบกยังรวมถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างน่าประหลาดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวหรือจู่ๆก็มีหมอกลงจัดจนมองไม่เห็นทางข้างหน้าภายในเวลาไม่กี่นาทีสภาพบรรยากาศเหล่านี้เอื้อต่อการปรากฏตัวของวิญญาณและทำให้ทหารรู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียได้ง่ายกว่าปกติราวกับถูกดูดพลังงานชีวิตออกไป นี่คือผลกระทบที่ชัดเจนของพื้นที่ที่มีพลังงานอาถรรพ์สะสมอยู่มากอีกหนึ่งเรื่องราวที่เขย่าขวัญทหารใหม่คือเรื่องของเตียงที่ว่างเปล่าในโรงนอนทหารชายแดนมักจะมีเตียงบางเตียงที่ไม่มีใครกล้าไปนอนเพราะเจ้าของเดิมเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่และวิญญาณยังคงกลับมานอนที่เดิมมีเรื่องเล่าว่าทหารใหม่ที่ไม่รู้เรื่องไปนอนที่เตียงนั้นแล้วกลางดึกก็ถูกถีบตกเตียงหรือตื่นมาพบว่าตัวเองลงไปนอนอยู่ข้างล่างโดยไม่รู้ตัวบางคนถึงกับเห็นเจ้าของเตียงมายืนจ้องที่ปลายเท้าด้วยใบหน้าที่เปื้อนเลือดแล้วบอกว่านี่ที่ของกูเรื่องนี้สอนให้ทหารใหม่รู้จักความเคารพและความอ่อนน้อมถ่อมตนการขอขมาและการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางจึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ขาดไม่ได้การจุดธูปบอกกล่าวก่อนเข้าพักหรือการวางอาหารเซ่นไหว้เล็กๆน้อยๆเป็นกุศโลบายที่ช่วยให้จิตใจสงบและเป็นการแสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณรุ่นพี่ที่ล่วงลับไปแล้วเราเดินทางมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของความสยองขวัญ กับประสบการณ์ในคืนเดือนดับที่ถูกเล่าขานเป็นว่าเป็นคืนที่ประตูนรกเปิดกว้างที่สุด ทหารชุดหนึ่งที่ต้องออกลาดตระเวนในคืนนั้นเล่าว่าพวกเขาได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือนได้ขณะเดินผ่านร่องห้วยแห้งแห่งหนึ่ง จู่ๆก็มีหมอกควันสีขาวลอยขึ้นมาจากพื้นดินก่อตัวเป็นรูปร่างของกลุ่มคนนับสิบยืนขวางทางอยู่ข้างหน้าทุกร่างมีสภาพเละเทะแขนขาดขาขาดบางร่างไส้ไหลออกมากองทั้งหมดส่งเสียงร้องครวญครางที่ฟังไม่ได้ศัพท์แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ทรมานทหารทุกนายต่างยืนตัวแข็งทื่อด้วยความช็อกปืนในมือแทบจะร่วงหล่นสิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนั้นคือการสวดมนต์แผ่เมตตาและขอขมาอย่างสุดชีวิตภาพเหล่านั้นค่อยๆจางหายไปพร้อมกับสายลมที่พัดกรรโชกแรง ทิ้งไว้เพียงความเงียบและกลิ่นสาบสางที่ติดจมูกไปตลอดทั้งคืน เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าสงครามไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้แก่กับคนเป็นแต่ยังสร้างนรกบนดินให้กับดวงวิญญาณที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นไม่รู้จบ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ถ่ายทอดมาตั้งแต่เสียงฝีเท้าปริศนาเงาดำทะมึน ไปจนถึงกองทัพวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสมรภูมิเก่า ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นถึงสัจธรรมข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือผลพวงของความรุนแรงและความโกรธแค้น ไม่ได้จางหายไปพร้อมกับความตาย จิตวิญญาณที่ยึดติดอยู่กับความอาฆาต และหน้าที่อันหนักอึ้ง ยังคงต้องชดใช้กรรมและติดอยู่ในบ่วงแห่งความทุกข์ การที่พวกเขาปรากฏตัวให้เห็น อาจไม่ใช่แค่การหลอกหลอน แต่เป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ขอส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการนี้ สำหรับเราทุกคนที่ได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ สิ่งที่เราสามารถทำได้และควรทำ คือการแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณทหารหาญ ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้าม รวมถึงผู้เสียชีวิตทุกคนในพื้นที่ชายแดน เพื่อให้พวกเขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น การเคารพสถานที่และการไม่ลบหลู่ดูหมิ่น ก็เป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องผีหรือไม่ แต่การมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และดวงวิญญาณ ย่อมนำมาซึ่งความสงบสุขในจิตใจ ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยและใช้ชีวิตอย่างมีสติ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ